สรุปข่าวฟุตบอลไทยวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ราชบุรี เอฟซี ประกาศข่าวดีในการเซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ด มาร่า กองกลางกึ่งปีกวัย 27 ปี จากทีมชาติกินี เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ สำหรับฤดูกาลหน้านี้ มาร่าถือเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกฝรั่งเศส เคยเล่นกับหลายทีมในลีกเดอร์ รวมถึง อีแย 83 FC ทีมในลีกล่างของฝรั่งเศส ผลงานในระดับทีมชาติมาร่า เคยติดทีมชาติกินี ชุดใหญ่มาแล้ว 3 เกม การเข้ามาของมาร่า คาดว่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับราชบุรี FC ในการลุยศึกไทยลีก ฤดูกาลหน้านี้ ทางด้านสโมสรราชบุรี FC แถลงว่าการเซ็นสัญญากับมาร่าเป็นไปตามแผนการเสริมทัพ เพื่อเพิ่มคุณภาพและความหลากหลายในทีม ซึ่งมาร่ามีความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และสร้างโอกาสทำประตูได้ดีอีกด้วย ก่อนรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ พีที ประจวบ เอฟซี ประกาศปล่อยตัวสิวะพงศ์ พานแก้ว ผู้รักษาประตูวัย 27 ปี ให้ย้ายไปช่วยทีม พีที สตูล เอฟซี ในศึกไทยลีก 3 ด้วยสัญญายืมตัว สำหรับฤดูกาลหน้า ศิวพงศ์หรือกอฟย้ายมาร่วมทีม พีที ประจวบ เอฟซี ตั้งแต่ฤดูกาล 2018 และได้มีโอกาสลงเฝ้าเสาให้กับทีมในหลายๆเกม ในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เขาได้ถูกปล่อยยืมตัวให้กับทีมพัทลุง FC และในฤดูกาลก่อนหน้านี้ เคยได้ร่วมทีม พีที สตูล เอฟซี ซึ่งถือเป็นโอกาสให้ศิวพงศ์ได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ และพัฒนาฝีมือในลีกอาชีพ การปล่อยยืมตัวครั้งนี้ คาดว่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูให้กับ พีที สตูล เอฟซี ในการต่อสู้เพื่อเป้าหมายในฤดูกาลหน้า สิงห์เชียงราย ยูไนเต็ด ประกาศแต่งตั้งชาบีโมโร่โค้ชชาวสเปนวัย 49 ปี เป็นกุนซือคนใหม่สำหรับฤดูกาลหน้า ชาบีโมโร่เคยเป็นนักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนาในระหว่างปี 1988 ถึง 1993 และติดทีมชาติสเปน U18 และ U19 อีกทั้งยังเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของบางกอก กล๊าส เอฟซี ปัจจุบันคือ BG ปทุมยูไนเต็ด ในระหว่างปี 2017 ถึง 2018 การมาของชาบีโมโร่คาดว่าจะช่วยยกระดับการเล่นของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้อย่างมาก โดยเขามีประสบการณ์ในการคุมทีมราชบุรี เอฟซี ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 พาทีมแข่งรวมทุกรายการ 35 นัด ชนะ 14 นัด เสมอ 11 นัด แพ้ 10 นัด ยิงได้ 46 ประตู เสีย 35 ประตู จบอันดับที่ 8 ในลีก การแต่งตั้งชาบีโมโร่เป็นโค้ชถือเป็นการเสริมทีมที่น่าสนใจ และมีศักยภาพสูง ในการพัฒนาทีมให้ก้าวหน้าในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ลำปาง เอฟซี ทีมในศึกไทยลีก 2 ประกาศคว้าตัวศตายุ รักษ์ศรีทอง กองกลางดาวรุ่ง วัย 20 ปี จากม.พิชญบัณฑิต มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการสำหรับฤดูกาลหน้า ศตายุเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ เขาได้เปิดใจถึงการย้ายทีมว่าการมาอยู่กับลำปาง เอฟซี เป็นการขึ้นมาภาคเหนือครั้งแรก และจะพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด หากมีโอกาสลงเล่น จะทำให้เต็มที่เพื่อตราสโมสรบนหน้าอก ศตายุเคยลงเล่นในไทยลีก 3 กับอุดรยูไนเต็ดเป็นเวลากว่า 3 ปี และฤดูกาลล่าสุด ลงเล่นกับม.พิชญบัณฑิตในศึกไทยแลนด์ เซมิโปรลีก ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมลำปาง เอฟซี การเข้ามาของศตายุ คาดว่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในแผงกลาง และเพิ่มโอกาสในการแข่งขันให้กับลำปาง เอฟซี ในฤดูกาลใหม่นี้ แปดริ้วซิตี้ ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออก ประกาศขยายสัญญาเกียรติศักดิ์ โฉมเชิด กองหลังวัย 29 ปี ให้อยู่ช่วยทีมต่อในฤดูกาลหน้า เกียรติศักดิ์หรือเจ้าโบ๊ะมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์ไทยแลนด์ เซมิโปรลีก 2023-2024 โซนภาคตะวันออก โดยมีผลงานแข่ง 7 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิงได้ 14 เสีย 7 ประตู และพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกอาชีพได้สำเร็จ การต่อสัญญาครั้งนี้เป็นการแสดงถึงความไว้วางใจ และความต้องการให้เกียรติศักดิ์อยู่ช่วยทีมต่อไป ในการแข่งขันที่ท้าทายมากขึ้นสำหรับแปดริ้วซิตี้ได้ผ่าน Club Licensing สำหรับลุยศึกไทยลีก 3 ฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา และเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งในลีกใหม่ที่ท้าทายมากยิ่งขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ